นี้เราจะมาแต่งหน้าลุคใบเฟิร์นนะคะ ลุคนี้เป็นงานผิวนะคะ งานผิวแบบ glass skin เล่นแสง น้ำแร่ตัวนี้ของ อาเวน นะคะ ฉีดให้ทั่วใบหน้า ดีโปรแกรม ทีนี้น้ำตบเน้นชุ่มชื้น จะใช้สองปั๊มแล้วกดลงที่หน้า มอยเจอไรเซอร์วันนี้มินใช้ของ อารีเน่ นะคะ ทีเนี้ยมอยเจอไรเซอร์มันเป็นเนื้อครีมข้น เราจะไม่ใช้เยอะ แต่เราจะแตะมอยเจอไรเซอร์มาประมาณนี้ หรือหนึ่งเมล็ดถั่วแดง แล้วก็ให้เราแต้มไปที่ใต้ตา หน้าแก้ม ใต้ตา หน้าแก้ม หน้าผาก จมูก ริมฝีปาก และคาง แล้วเราก็ค่อยๆนวดให้เขาซึมลงผิว คุณเช็คผิวก่อนนะคะ ว่ามอยเจอไรเซอร์ที่เราทาลงไปอ่ะ มันแห้งหรือยัง มันซึมลงผิวดีหรือยัง เอาหลังมือแตะ แตะไปแล้วนะคะ จะต้องไม่มีความรู้สึกว่าเปียก แต่ว่ามันจะหนึบๆหน่อยนะคะ มันจะหนึบๆเด้งมันจะใช้เป็นกันแดดเนื้อ tone up นะคะ นี่ เห็นไหม อย่างนี้ แล้วให้เราเกลี่ยไปตามแนวกรอบหน้านะคะ พยายามเว้นกันแดดที่เปลือกตานะคะ เปลือกตาเราจะได้ไม่มัน อายไลเนอร์กับมาสคาร่าจะได้ไม่ไหลนะคะ ทุกคนพัดลมเป่าให้หน้าแห้ง เบจฟ้าของดาซิกตัวนี้นะคะ ลงปรับสีผิวนะคะ หนึ่งข้อนิ้วทาทั่วหน้า มินก็จะ warm ก่อนแล้วแตะไป primer ที่มันเป็นเนื้อกึ่งซิลิโคนนิดหน่อย ปริมาณ primer ที่ใช้คือ หนึ่งข้อนิ้วทาทั่วหน้า หรือคุณจะใช้ หนึ่งข้อนิ้วทาเฉพาะจุดก็ได้นะคะ ไม่ต้องทาเยอะค่ะ warm ก่อนใช้ corrector สีพีช ใครที่มีปัญหารอยคล้ำใต้ตานะ ลองดูนะ กดหน้าลงค่ะ กดหน้าลง ทีนี้ความคล้ำมันจะอยู่ช่วงนี้ถูกไหม ให้เราปาด corrector นะคะ ที่ใต้นี้ อ่ะ ตรงนี้ใครที่เป็นรอยสิวรอยฝ้าเหมือนกัน แต้มตรงนี้ให้ใหญ่กว่ารอยนิดนึง แต้มไป กดไป ตึกตึกตึก เห็นไหม ซอกจมูก สามเหลี่ยม ตึกตึก มุมปาก ตึกตึก ลดความ วันนี้มินใช้ของกาล่าคามิลเบอร์ศูนย์สอง ซึ่งมันใกล้เคียงกับสีผิวมินมากๆ ให้คุณจำไว้ว่าถ้าคุณต้องการปกปิดพวกรอยดำ รอยคล้ำ ลง corrector สีพีชก่อน และตามต่อด้วยคอนซีลเลอร์ที่มันใกล้เคียงสีผิวคุณให้มากที่สุด แล้วก็ปาดทับลงไปเลยจ้ะ ปาดทับลงไป แอบลงไปจ้า ลงที่เปลือกตาบางๆด้วย เพื่อให้สีเปลือกตาไม่คล้ำนะคะ มุมปาก รอยฝ้าหรือรอยสิวดำๆที่เราแตะ corrector ลงไปแล้ว ให้คุณตามต่อด้วยคอนซีลเลอร์ตัวนี้ นี่ของ บี เอ็น บี แล้วพับมินเอาไปชุบน้ำนะคะ บีบน้ำออกให้หมด แล้วเอาทิชชู่ห่อแล้วบีบอีกรอบหนึ่งนะคะ ปื๊บลงไป ปื๊บลงไป เนี่ยเห็นไหม ทีนี้พอคุณกดลงไปในพับอะ มันกระจุก เห็นปะ มันกระจุกให้คุณวอร์มที่ ฝา มันจะได้กระจายขนาดนี้นะคะ และให้คุณเริ่มตบจากกรอบหน้า ไล่มาหน้าแก้ม พับเหรอจ๊ะ พับของจีนจ้า อ่ะ ตบเบาๆนะคะ กดลงไปที่ใต้ตาบางๆนิดนึง เพื่อให้ความค้ำของใต้ตามันน้อยลงที่สุดนะคะ แล้วก็มากลางหน้าผาก แล้วก็มาขมับ แล้วก็กดที่เปลือกตาด้วยจ้ะ เสร็จท้ายเศษที่เหลือในฟองน้ำเอามากดลงตรงจมูกนะคะ เข้าไปในซอกนิดหนึ่ง cushion ของ บี เอ็น บี ค่ะ คอนซีลเลอร์ใช้คอนซีลเลอร์สีขาว อ่า ซึ่ง ปาดอย่างนี้ tap ไม่ต่ำกว่าปลายปีกจมูกนะ จะอยู่ช่วงนี้นะคะ ไล่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ กลางหน้า เอ๊ะ ทำไมวันนี้มันเหลืองจังเลยล่ะ ใช้เมลินดาเบอร์ศูนย์สามนะคะ เริ่มสตาร์ทจากกลางหน้าผาก ไล่มาตามแนวเกาะหน้าแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็เก็บเหนียง เชิดคางขึ้น วางใต้คาง เชื่อมกันจ้ะ ตึง เห็นไหมจ๊ะ contour บนโหนกแก้มอย่างนี้ ตึง ความยาวเสมอปลายหางตาตรงนี้นะคะ แล้วก็ อ่ะ ใครตรงเนี้ยเยอะอ่ะ เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยเยอะ เติมได้ เห็นไหมจ๊ะ เติมได้นี่ ตรงไหล่ผมให้เราปาดเข้าไป อย่างนี้ ตรงคอลากลงมาได้แค่นี้ เห็นไหมคะ ได้แค่เนี้ย เนี่ย ตบขอบ ตบขอบให้ละมุนค่ะ ห้ามเป็นก้อน ตรงนี้หนูก็ตบๆไป วางแปรงอย่างนี้ แล้วปาด ปึ๊บ อ่า ให้เริ่มสตาร์ทกันที่หัวคิ้วลากลงมาตรงๆค่ะ ลากลงมาตรงๆตามสันจมูก ปาดมาอีกข้างหนึ่ง ปึ๊บ หัวคิ้วลากลงมาตรงๆตามสันจมูก จากนั้นตรงเนี้ย ให้หนูทำเป็นตัวยู เห็นไหม ปลายจมูกมันจะมนๆสวยๆ ลากลงมาตรงนี้ เออ ปีกจมูกระบายลงอย่างนี้ ข้างนี้ก็ระบายลง อ่า ตรงนี้ให้หนูเกลี่ยให้ละมุนเลยค่ะ ห้ามเป็นขีดเป็นเส้น เห็นไหมกดมันเยอะมากเลยเนาะหนูเอาสันขนตรงเนี้ยเคาะตึ๊บเปิดตาคิ้ว T-zone กดเบาๆค่ะไม่ต้องรีบ อี เอ็กซ์ สี่ นะคะจะใช้ด้านแปรงของเขาเนี่ยเอาสีสองสีนี้ผสมกันสีกลางกับสีอ่อนผสมกันนะแล้วให้เริ่มสตาร์ทจากกลางคิ้วไล่ไปหาง วาดตามโค้งคิ้วเราเลยนะคะแล้วก็ขยี้มาที่หัวด้านนี้จะจุ่ม สีเข้มแล้วหนูเติมเติมโครง เอส บี อาร์ หนึ่ง นะคะปัดย้อมมีเป็นผิวประเภทแห้งค่ะขาดน้ำย้อนขนคิ้วก่อนย้อนย้อนย้อนผิวมันขาดน้ำนะคะรูขุมขนกว้างช่วง T-zone แห้งช่วงกรอบหน้าระหว่างวันหน้ามันช่วง T-zone แล้วก็ปัดตั้ง แต่ของน้องเขาไม่ได้ปัดคิ้วตั้งนะเขาปัดคิ้วไปตามทรงคิ้วมากๆคิ้วน้องเขาดูเรียวๆยาวๆนะท้องคิ้วมันแหว่งอะใช้ดินสอเก็บทรงอีกที Shadow Stick นะคะของเมลินดาเบอร์ศูนย์สี่สีมูลแล้วก็เริ่มทาให้ชิดโคนขนตา ไล่ไปไล่ไปขึ้นมาที่เบ้าตา มันจะเห็นรอยตรงนี้ใช่ไหมให้เริ่มจากหัวตาไล่ไปหาง หัวตาและโซมีตัวนี้สีน้ำตาลเบอร์หนึ่งสองสามใช้สีนี้ แตะนะคะ ให้เต็มหน้าแปรงเคาะออก วางแปรงที่หัวตาไล่ หนึ่งสองสามขึ้นเบ้า หนึ่ง สอง สีแดงเข้มตรงนี้ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสีที่หก แตะ เต็มหน้าแปรงเคาะออกคัดเบ้ายังไงวางแปรงนะคะขนานแบบนี้ และให้หนูระบายมาที่ขอบตาข้างนอกตรงนี้ขอบตาดำข้างนอกตรงนี้เห็นไหมคะ เวลาแต่งหน้าก็เชิดหน้าขึ้นแล้วก็ระบายไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปจนถึงเบ้าตาเบ้าตาก็คือใต้กระดูกนะ มือ วางที่กลางตา ระบายซ้ายขวาไล่ขึ้น วนไปตามเบ้าตาเลยค่ะวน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 มาถึงหัวตาหัวตาแล้วก็วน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 ออก แตะให้เต็มหน้าแปรงเคาะออกเบนเลยค่ะ หนูระบายเลยเห็นไหมระบาย จิ้มจุ๊บปุ๊บจุ๊บอ่ะ เขียนขอบตา เขียนขอบตาข้างนอกนี่นะไม่ใช่ข้างบนนี่นะ ให้ชิดโคนขนตาเอาปลายแหลมๆออก ไล่เข้ามา จนถึงหัวตาย้ำจนกว่ามันจะเข้มค่ะ จุ๊บจุ๊บอ่ะ กรอบจุ่มสีเข้มผสมสีช่องที่หก ซับออกที่หลังมือเพื่อลดความเข้ม เกลี่ยตามเงา ชิลทรูเบอร์หนึ่งนะคะ เอาด้านที่มันเป็นเนื้อครีมตรงนี้ก่อนหนูใช้ให้หนู warm ที่หลังมือก่อน ให้เนื้อมันนุ่มๆ ให้เนื้อมันนุ่มๆ และให้เริ่มทาตรงกลาง ไล่มา ปาดไปทางเดียวกันนะ จะได้ไม่เป็นคราบนะคะ แบบนี้ แรกให้หนูจิ้ม เอาแปรงจิ้มนะคะ และมาแท็บๆตรงนี้ให้มันดูละมุน แปรงจิ้ม แท็บตรงนี้ให้ดูละมุน เอาแปรงตัวนี้แตะให้เต็มหน้าแปรง ให้เต็มหน้าแปรงแบบนี้สะบัด วางแปรงที่หัวตา แปะไล่เข้ามา ไล่เข้ามา และให้เกลี่ยไปตามเบ้าตา และเกลี่ยลงมาตรงนี้ใต้เส้นสีน้ำตาลวาง แปะ อ่ะ แปะแล้วนะ ไล่เข้ามาที่หัวตา ปึ้งปึ้ง เกลี่ยไปตามเบ้าตานะคะ ให้ละมุน และไล่มาตรงเส้นสีน้ำตาล ใต้เส้นสีน้ำตาล เมื่อวิ้งวิ้งตรงนี้ แตะให้เต็มหน้าแปรงจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ เคาะสะบัด วางมุม ทีนี้มันไม่ใช่ตรงนี้แล้วนะ แต่ว่าหนูขยับมันออกมาอีกหน่อย ขยับมันมาอยู่ตรง ตรงเนี้ย แล้วก็ไล่เข้าหัวตา แล้วก็เกลี่ย เห็นไหมคะ แค่นี้เอง ย้ำได้ ย้ำได้จนกว่าหนูจะพอใจนะ ให้มันวิ้งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บอกต่อนะคะ แบบมีกาวในตัวไซส์ S ใส่สเปรย์อย่างเงี้ย แล้วฉีดให้เยอะๆหน่อย ให้ฟุ้งๆ ชั้นพับตาไป อยู่กึ่งกลางให้ได้ พอหนูติดไปแล้วปุ๊บ อย่าเพิ่งลืม เช็ดหน้าอย่างนี้ไว้ก่อน เอาแปรงเนี่ย แปรงอะ แปรงเนี่ย เห็นไหม เอาเศษสีฝุ่นของแปรงกดเบาๆ กดให้มันแห้ง กดให้มันแห้ง อ่ะ พอแห้งแล้วหนูค่อยลืมตามองกล้อง หรือมองกระจกเช็คว่ามันเท่ากันไหมลากไปตรงๆความยาวเสมอปลายหางคิ้ว แล้วก็เติมสามเหลี่ยมนิดนึง โคน สาม จุ่มสีน้ำตาลเข้ม เบนจ้ะ เบนให้มันละมุน ไม่ให้เป็นเส้นยึกๆๆแบบนี้ มีกาวในตัวเป็นฟูๆนะคะ ให้ชิดโคนขนตาล่างจะเป็นช่อแบบนี้นะคะ ครีมของ เคที่ดอ ตัวนี้นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง เวลาก่อนปัดให้เราวางที่หลังมือก่อน อย่างนี้ แปรงเกลี่ยครีมบัดแบบนี้นะคะ เก็บเนื้อครีมให้เต็มหน้าแปรง แล้วเริ่มจากวางกลางหน้า วางกลางหน้าเป็นทรงกลมๆอย่างนี้ และแทบไป อยู่ใต้ dolly eye นะ แทบมาขมับนิดนึง จมูกนะคะ คาง นี่นะคะของน้องฉัตรเป็นโกลเบต วางที่หลังมือแบบนี้ บีบที่หลังมือแบบแปะ แล้วก็แตะเงาตรงนี้หนูเห็นไหมหันข้าง พอมันมีเงาขึ้น ให้หนูแตะเงาลงไป ตืบ แล้วก็แตะมาหน้าแก้ม ไล่ขึ้นไปจ้ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เงา มันจะเป็นเงานะ ไล่ขึ้นไป ปลายจมูก ตรงนี้ เดี๋ยวให้เอา เอาไฮไลท์สีขาวปัดอีกทีนึง คิดว่าน่าจะเป็นของ Dior แหละที่เขาปัดไฮไลท์สีขาวๆเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะ แต่มินไม่มี ใช้ของพัสโซมีนะคะ เบอร์ศูนย์สาม ซึ่งมันจะเป็นสีขาวโอโม่ เคาะออกหรือซับออก แปะไปเบาไปที่เงา เออ ใช่ ตึ๊บ ใช้สีขาว นี่ แล้วก็ตรงนี้ ไล่เบาๆ มินไม่ได้แตะเยอะเลยนะ แตะปุ๊บ ซับออก ซับออก contour ของเมลินดาค่ะ เบอร์ศูนย์สาม ลงบ้านแดนตรงไหน เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตาม มันตัดยากอยู่นะ ไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวว่ากันก็เป็น มินจะลงใต้ dolly eye เนี่ยนะคะ แล้วก็เอาพับที่เราลงรองพื้นค่ะ ตบเบาๆอีกนิดนึงเพื่อให้ทุกอย่างกลืนกันไม่เป็นแป้งนะคะ ของกาล่าคามิลเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เอามาทาขอบปากก่อน ทีนี้หนูเห็นกระจับปากตรงนี้ไหม เบนขึ้นไปให้เป็นรูปตัวยู อย่างนี้นะคะ ทาขอบปากเม้ม เกลี่ย เกลี่ยขอบ ตรงนี้หนูก็เกลี่ยให้ละมุนค่ะ ไม่ให้เป็นก้อนชัดขนาดนี้ Maybelline อ่ะ Maybelline สองหนึ่งศูนย์ทาข้างในอ่ะ เมม เป็นเกลี่ยทับอายไลเนอร์เลยนะคะ ไอ้เป็นเกลี่ยทับ lip liner เบอร์เจ็ดศูนย์ Maybelline เบอร์เจ็ดศูนย์นะคะ ข้างใน เมม แค่นี้ แล้วด้านที่เป็นก๊อซด้านนี้นะคะ ด้านนี้ที่เป็นก๊อซ ทา ทาตรงกลาง ใช่แล้ว ใช่แล้ว ตัวนี้จะเน้นทำให้ผิวมัน glow อะ แต่ว่าเมคอัพมันยังอยู่ แต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบงานผิว glow glow เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉีดแล้วหน้ามันดูมันจังวะ แต่จริงๆมันไม่ได้มันนะ มันก็คือมันแบบมันฉ่ำอะนะ เขย่าก่อน อืม ให้ทั่วหน้าแบบนี้ อ่ะ ให้ดูงานผิวใกล้ๆวันนี้นะคะ